เดี๋ยวเราจะเอาชาชาสูตรใหม่จะเป็นรสชาติแบบใต้แท้ๆเลยนะคะ
ค่ะแม่
คนที่ไม่กินชาเข้มอ่ะก็อาจจะไม่ชอบสูตรนี้ เพราะอันนี้เรามาแบบนึกถึงหนังตะลุงไหม
อุ้ย
ชาใต้บ้านเราอะค่ะ เป็นชาใต้แท้ๆ
อุ้ยชาปากใต้
ใช่แต่น้องเดียชิมไม่ได้เพราะว่าท้องอยู่
อ่า
เดี๋ยวเราไปให้ใครชิมอ่ะน้องออยชิมก่อนเป็นหนึ่งคนแรก
ได้ค่ะแม่
แป๊บเดียวแป๊บเดียวถืออันนี้ให้หน่อย
แต่กลิ่นคือมันหอมแบบ
ก็แบบเหมือนประมาณ
สุดๆอ่ะ
หอมจริง
ชาใต้ข้างข้างฟุตบาทบ้านเรา
อืม
มันเป็นชาใต้
คือหอมมาก
โอ้หอมมากค่ะ
เลยปะ
แต่นี้หอมมาก
แม่
เดี๋ยวเราไปทางนู้นกัน
แม่
เดี๋ยวเราไปให้ป้าป้าชิม
อืมอร่อยแม่
เข้มข้นมากเลยเนาะ
เข้มข้นมาก
ใช่ปะปะอ่ะให้พี่โซชิม
ไปค่ะ
หอมถึง
พี่โ
พี่โซพี่โซชอบ
ชาไทยเลย
ซ
กินชาชาเย็นอ่ะพี่โซถือนี่แม่ก่อนอาชี
หอมมาถึงนี่เลยอ่ะ
น้องเซเนียมอเนาะ
คือมันเข้มข้นแบบชาปักใต้เลยนะคะ ชาไทยของเราสูตรเนี้ย ดังนั้นคนที่ชอบชาอ่อนๆนะไม่เหมาะเลย
เข้ม
เข้มข้น
ถึงใจ
ใช่เลยปะ
ใช่เลยครับ
อ
หอม
ืม
โหนัวมาก
ป่ะ
เป็นชาไทยที่รสชาติปักใต้แท้ๆแต่ไม่เสียสุขภาพ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายแต่รสชาติคือนัว
ค่ะ นัวจริงค่ะแม่
เข้มข้นถึงชัยถึงใจ
ขอเพิ่มได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราชงให้ใหม่แบบใส่น้ำแข็งเป็นกระติก
อุ๊ยเอาค่ะ
ป้าป้า เราจะเอาชาไทยสูตรใหม่ ที่เป็นรสชาติตะชาปักใต้ดั้งเดิมมาให้ป้าป้าชิม ว่าอร่อยไหม เอาให้พูดตามความจริงนะ ใครโกหกขอให้ไม่สวยนะคะ อันนี้จะเป็นแบบปักใต้เลยแท้ๆอร่อยปักใต้เลยเข้มข้นมาก
ใต้มันจะต้อง
อร่อยไหม
น่ะ
อร่อยมาก
อืม
อร่อยมากเนาะ
จริงจริง
มันเข้มข้นแบบเข้มข้นมากๆเลย
แสดงว่าโบนัสบอกพูดความจริง
อีกแล้ว
อยู่เป็น ใกล้สิ้นปีด้วยนะเออ
งั้นมาช่วย มาช่วย มาช่วยหนูไลฟ์ขายชา
อ่านี่ค่ะแม่ค้าแม่ค้า
โอเคปะ
เล่นใหญ่เลยนะและนั่นก็
แม่ค้านะคะ
ไม่
เด้งเด้งเด้ง
วันนั้นอะมาให้น้องโบช่วยขายแป๊บหนึ่งอะโอ้โหช่องเกือบโดนปิด รีบไล่ รีบไล่ไปแบบไปรีดผ้าเดี๋ยวนี้เลย รีบไล่ไปรีดผ้าเดี๋ยวนี้เลย
นี่ถ้าไปสามคนนี่
ป้าบิวอะชิม
วัดค่ะ
ค่ะ
ห้องไม่ไม่ได้เปิด
ใช่
ช่องปิวแน่ๆเลยอะไม่ไม่ช่องปิวก็ช่องแตกเพราะว่าเข้ากล้องรวมกันแล้วเกินเกินเกินจอ
แน่เลย แตกไม่ไม่ชอบแตก
อุ้ยมันนัวมากเลยอะอร่อย
อุ๊ย
อืม
แม่ให้กินเยอะมากเลยอ่ะ
มากเลย
อยากใส่น้ำแข็งอ่ะ
แม่ต้องรักเราแน่
มันจะได้แบบ
เนียนกันเลยนะ
อืมมันแบบมีความหอมเข้ม แม่อร่อยมาก
เราเราเราทำอันนี้ได้ไหมเออใส่ชงใส่เหยือกเลยเดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวหนูจะปรุงมา
จัดไปค่ะแม่
ใหญ่ๆเลยแล้วก็
น้ำแข็งป่นๆนะ โอ้
อือ
น้อง
yes
หือ
โบเติมทำไมเนี่ย
อ่ะจะ
มันยังไม่รู้รสชาติค่ะ
มีเติม มีเติม มีเติม
มี
เดี๋ยวไปชงมาใหม่
แล้วแน่เนียน
แม่มันอยากกินแล้วอยากกินอีกอ่ะ
อร่อยมาก
อืมอร่อยอ่ะ
เข้มข้นจริง
อร่อยมาก
เอาค่ะเอามือดัน
ขอบขอบ เสียดาย เสียดาย
เข้มข้นมากอ่ะเนาะ
อร่อยค่ะอร่อยมาก
เดี๋ยวเตรียมน้ำแข็งเลยน้ำแข็งป่น
ค่ะ